มาธิอย่างเดียวไม่สวดมนต์เพราะเป็นคริสต์แบบนี้โอเคไหมครับได้นะการฝึกสมาธิไม่เกี่ยวกับศาสนานะครับเป็นการปฏิบัติเรื่องจิตนะทำให้จิตมีสมาธิมีกำลัง สามารถเอ่อคิดอะไร ทำงานอะไรแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะ เราจะไม่คิดลบนะจะจะคิดบวกก็ฝึกตัวเอง ก็ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้คนเชื่อนะสอนให้มาปฏิบัติแล้วก็มองเห็นได้ด้วยตัวเองนะ ถ้าถ้าเป็นของศาสนาพุทธนะแต่ศาสนาอื่นจะปฏิบัติก็ได้ ก็ใช้หลักการเหมือนกัน ก็มีเอ่อ บาทหลวงนะบาทหลวงก็ มาถามอาจารย์หมอนะว่าเขาเขาเป็นคริสต์เขาอยากอยากมีสมาธิเงี้ยตอนนี้เขาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เงี้ยมันไม่สงบอย่างเงี้ย อาจารย์หมอก็ยื่นยื่นหนังสือการปฏิบัติทำให้นะแล้วก็บอกว่ารูปที่เป็นหน้าเป็นพระเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดดูก็ตัดออกก็ให้อ่านเฉพาะ แนวทางในการปฏิบัติในการฝึกสมาธิก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไป ก็อยู่ด้วยกันได้นะก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าถ้าเป็นสายปฏิบัติถ้าถ้าถ้าท่านรู้ว่าเป็นเรื่องเป็นศาสนาอื่นท่านก็จะไม่ก้าวก่ายนะท่านก็จะสอนแต่สมาธิสอนแต่สภาวะอย่างเดียวจะไม่พูดเรื่องศาสดาของศาสนาอื่นเลย ก็เอาแค่เรื่องเดียวนี่แหละปฏิบัติอย่างเดียว อย่างโกเอนก้าก็เป็นอย่างนั้นนะโกเอนก้าก็ก็ไม่พูดเรื่องศาสนาอื่น ไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรจะใส่ชุดอะไรมาปฏิบัติก็ต้องทำตามคอร์สที่ที่ให้ฝึกนะ ก็ให้นั่งสมาธิแบบนี้แบบนี้ท่านจะไม่พูดถึงศาสนาอื่นเลย แต่จะพูดถึงสภาวะการปฏิบัติแล้วก็วิธีการจัดการกับสภาวะนั้นๆนะ ก็สมาธิเป็นของเป็นของกลางนะ เป็นของโลกใบนี้นะใครจะทำก็ได้ <laughs> ใครจะดึงมาใช้ก็ได้นะ